ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสำหรับผู้ชมที่อยู่ทางไลฟ์อยู่นะครับผมทั้งทางบ้านนะครับผมและก็ทางบกทางน้ำครับผมทางอากาศนะก็มาดูกันอีกรอบนะ ตัวนี้เป็น โอ้โหแบบ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะครับผม Merry Christmas ครับผม Merry Christmas นะครับผมซันตาคลอสนะครับผมมาดูกันหน่อยครับผมแทบจะไม่มีใครรีวิวกันเลยนะครับผมลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะอยากเห็นรีวิวตัวคริสต์มาสมากสเวตเตอร์คริสต์มาสนะ Merry Christmas นะก็มาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ Merry Christmas นะผมไม่เคยเห็นสินค้าจริงๆนะ มีลูกค้า
มีค่ะกางเกงนอนมีจ้ากระสอบกางเกงนอน
สินค้ามีเยอะนะครับผมในโกดังนะก็มาสอบถามได้นะครับผมมีหลากหลายรายการนะครับผม มีหลากหลายรายการนะครับผมเด็กผู้ใหญ่แฟชั่นนะครับผมกางเกงยีนนะครับผมชุดชั้นในบรามีหมดนะครับผมมีทุกรายการนะ เอาละครับผมมาดูกัน้หน่อยนะ
โอ ดูสีสันนะคะ
ดูสีนะครับผม
โอ
Merry Christmas ครับผม
้
Merry Christmas Merry Christmas ดูนะ Merry Christmas ดูเลยครับผม ป้ายจะเป็นป้ายนี้นะโนเบิลนะครับผมคริสต์มาสสเวตเตอร์คริสต์มาสสเวตเตอร์ครับผมราคาเท่าไหร่ครับเจ๊
2,990จ้า
2,990 บาทลูกรีวิวเราจะส่งให้ฟรีไหมครับผม ดูนะครับผมโอ้โห
โอ้
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas ครับผมโอ้โหดูนะตัวแรกนะตัวที่สองนะลูกค้าอยากเห็นรีวิวกันนะครับผมตัวนี้นะลูกค้าก็มาสอบถามกันเยอะนะครับผม
ดู
โอ้โหดู จะได้เห็นกันนะครับผมเป็นสเวตเตอร์ Merry Christmas ครับผมตรงสายจัดไปครับผมตรงสายจัดไปแล้วดูโอ้โห
โอ้ดูสีสันโอ
โอ้โหผ้าหอมมากนะสะอาดมากนะผ้าหอมมาก
้
หอมมากเลยนะครับผม
มาริโอไม่เอาแขวนนะมาริโอแขวนบ้างตา
อ๋อผมลืมครับผมลืมครับผมลืมขายยินมาเมื่อกี้ครับลืมเลย ลืมครับผมเดี๋ยวแขวนให้นะครับผม Merry Christmas ครับผม Merry Christmas โอ้มีกระดุงกระดึงกระดึงครับผมมีกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้
We wish you a Merry Christmas ครับผมโอ้ดูเลยครับผม
โอ้
มาสเวตเตอร์คริสต์มาสครับผม ดูครับผมมากันต่อเนื่องครับโอ้โหตัวนี้อย่างโดดอย่างโดด้โอ้
โอ มาริโอแขวนด้วยมาริโอ
ผมใส่เลยผมใส่เลย
สวยๆโอ้
โอ้มัน ไม่จุมันผ้ามันขยายครับแต่มันแบบ
มาริโอต้องใส่ด้วยมันจะได้รอโอ้ตัวนี้มาริโอใส่ตัวนี้เลย
มันเขินครับมัน โอ้ยมาเป็นชุดเลยครับผมมาเป็นชุดเลยนะโอ้โห
มาริโอใส่ดูใส่ได้ไหมใส่น่าจะใส่ได้มาริโอ
กิจกรรมโอ้โห มาเลยนะ
โอ้
ใกล้แล้วนะครับผมดูนะครับผมโอ้โหดูแบบ
มาริโอใส่ตัวนั้นดิโอ้
โอ้โหตัวนี้โอ้อย่างเท่ครับอย่างเท่ตัวนี้อย่างเท่โอ้เดี๋ยวดี๋ยว
มาริโอ โอ้
เนี่ยดู
กระสอบ
โอ้
ไอ้นี้ทั้งสวยทั้งถูกเลยนะคะ ถูก
มีดาดิงกันเนาะ
มีกระดิ่งด้วยครับผมใส่ปุ๊บจะเป็นหมาไหมเนี่ย
มาริโอเกรดเอเขาไม่ขายกันหรอก 2,000 มีแต่โกดังเราอย่างเดียวขาย
โอ้ย แล้วเกรดเอแล้วดูแต่ละตัวนะไม่พื้นนะไม่พื้นนะดูโอ้ยแล้วดู
ใช่จัง
โอ้มีกระดิ่งครับ
โอ้ โอ้ โอ้มาริโอ้
โอ อย่างเท่ครับ โอ้อย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่ ดูโอ้โห Merry Christmas ครับผม Merry Christmas มากันเลยต่อเนื่องกันนะครับผม โอ้เกรดเอมันก็เป็นแบบนี้ครับผมโอ้ยมันจะเป็นแบบลวดลายเยอะๆนะลวดลายเยอะๆแบบนี้นะ ใครสนใจลองเอาไปขายได้เลยนะครับผมใกล้แล้วนะครับผม Merry Christmas นะครับผม เวลาเขาจัดกิจกรรมนะครับผมลองมาดูได้เลยนะ
กระสอบรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ โอ้ดูแบบ โอ้ Merry Christmas แล้วดูหูแต่ละตัวแบบ ยังมีอีกเยอะนะที่สวยๆที่ผมโยนไว้ข้างล่างนะโอ้โหดูซันตาคลอสมากันโอ้โห ดูมากันอีกนะครับต่อเนื่องนะ
โอ้
ซันตาคลอสนะครับตัวนี้ป้ายโนเบิลนะครับผม Merry Christmas นะครับผมชุดสูท
ทานเกรดเอนะคะลูกค้าสินค้าเกรดเอนะคะ
นี่เป็นครบเลยครับผมโอ้โหนี่
โอ้
ช่วงปลายปีคริสต์มาสเนี่ยโอ้โหเตรียมไว้ก่อนนะของแบบนี้เตรียมไว้ก่อนนะ
มาริโอเอาตัวนั้นแฝนนี่มาริโอสวย
พอช่วงนะครับพอถึงช่วงเทศกาลนะของพวกนี้จะราคาขึ้นนะแต่ต่อให้ช่วงนี้นะราคา 2,990 บาทมันก็ไม่มีนะ
ผ้าเด็กมีจ้าผ้าเด็ก
2,990 บาทแทบจะไม่มีนะครับผมราคานี้หาไม่ได้นะครับต่อให้ช่วงนี้แล้วกันนะ
โอ้
โอ้ดู 2,990 บาทนะครับผม
เขาขายกัน 3,500 4,000 มาริโอ
โอ้ย 3-4 พันเลยนะครับผม
ใช่แต่เราขาย 2,990 จ้า
ดู อย่างสวยนะ อย่างสวยนะโอ้โห
โอ้ดู
คืองานทุกตัวเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นปักเป็นเหลื่อมเป็นกระดุมเป็นงานปากของ Merry Christmas หมดเลยนะ แล้วดูโหย ไม่ใช่มาแบบพื้นๆแล้วมีแบบโหต้นคริสต์มาสอยู่ต้นเดียวนะไม่มีนะแบบนั้นไม่มีนะ เราดูโหเดี๋ยว เป็นผ้าถักนะตัวนี้เป็นผ้าถักไห้มพรมนะตัวนี้อย่างสวยเลย
โอ
แล้วดูโอ้โหพี่สโนก็มาพี่สโนก็มานะพี่สโนก็มานะโอ้ 2,990 บาทนะลูกรีวิวส่งฟรีอีกต่างหากนะเอาไปลองใส่ได้เลยนะครับผม โอ้สเวตเตอร์นะตัวนี้เป็นสเวตเตอร์นะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลนะ โอ้ผมไม่เคยเห็นสินค้านะลูกค้าเอาไปแล้วก็สอบถามมาบางท่านก็ไม่เคยดูนะไม่เคยเอาไปเปิดนะเขาก็เลยสอบถามนะลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็จะมาซื้อซ้ำกันอีกนะครับผมไม่เคยเห็นนะไม่เคยได้ให้ลูกค้ารีวิว
ตัวไหนสวยแน่เลยดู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 มาริโอู
ด เดี๋ยวตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้ผมโดนใจมากเลย้ครับผมโอ้โหตัวนี้
โอ
โอ้อย่างสวยครับ
มาริโอสีแดงนั้นออกเลยใส่แขวนตัวนี้
ตัวนี้งานมือมากครับผมงานมือมาก โอ้ดูนะมันเยอะครับงานสวยๆเยอะนะงานสวยๆเยอะนะสลับกันหน่อยนะให้ดูกันหน่อยนะวนกันไปครับวนกันไปครับผม รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอ้ดูแบบดู
โอ้
งานเกรด A นะงานเกรด A มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมโอ้งานเกรด A แบบนี้เลยนะ ดูงานเกรด A แบบนี้เลยนะ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมโอ้ยเนี่ยลูกค้าที่สอบถามนะเข้ามาดูกันได้นะเข้ามาดูกันทีหลังย้อนหลังได้นะ อาจจะทำงานกันอยู่นะแล้วก็อยากจะเห็นนะครับผมเข้ามาย้อนดูได้นะ แล้วดูแต่ละตัวโอ้
โอ้
จะมาแบบ
ยังเดือน
จี๊ดจ๊าดนะครับผมโอ้ย มาหมดเลยนะครับผมสเวตเตอร์ตัวนี้นะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลนะ ตัวนี้เป็นป้ายโนเบิลนะครับผมคือซานต้าครับผม โอ้ดูแบบดูหูหมาแมวคริสต์มาสโอ้โห
ผ้าเด็ก100 กิโลเหรอคะมี 13,000จ้า
ดูอย่างสวยนะ โอ้
13,000
สนุปปี้ สนุปปี้คริสต์มาสโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่โอ้ยผมจะบอกให้อย่างเท่นะแล้วดูโอ้โหยังมีมาต่อนะยังมีต่อนะ
โอ
โอ้้ย ไม่กองแกงนะครับผมงานพวกนี้ไม่กองแกงนะครับผม โอ้มาดูนะครับโอ้แต่ละตัวงานมือก็มีนะงานแบบว่าถักมือนะ โอ้ดูโอ้ดูงานเหลื่อมแบบโอ้ยังสวยนะ โอ้ราคา 2,990 บาทนะจัดพิเศษกันอีกแล้วนะ โอ้ดู โอ้อะไรจะสวยขนาดนี้สเวตเตอร์ใหม่สเวตเตอร์นะครับคริสต์มาสนะครับผมลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมเผื่อตอบโจทย์บางท่านนะครับผมที่อยากเอาไปลองขายนะครับผม โอ้ เราดู อย่างเท่ครับผมโอ้โหแต่ละตัวอย่างสวยครับผม โอ้ ใครที่ว่านำไปเอาไปขายนะไปขายกลุ่มลูกค้าที่ว่าเขาไลฟ์สดอะไรได้นะครับผมงานพวกนี้นะ เป็นงานพวกนี้นะสวยนะครับผม
มีประมาณ 90 ถึง 100 ตัวค่ะคุณลูกค้าคุณธนพร มีถึง 90 ถึง 100 ตัวค่ะกระสอบละ45 กิโล
ผมก็
กระสอบรีวิวเราจะส่งให้ฟรีนะจ๊ะ
คือจริงๆนะงานพวกนี้นะครับผมบางทีนะหลายท่านนะกลัวว่าไปขาย
โอ้ดูตัวนั้นมาริโอ
มันไม่ได้ขายเฉพาะช่วง Merry Christmas นะมันจะขายช่วงแบบว่าเวลาหน้าหนาวนะเขาใส่ไปใส่ก็ได้นะเพราะมันเป็นงานสวยนะแล้วดูโหแบบ โอ้ดูแบบ
เป็นนางเกรดเอนะคะคุณธนพรเป็นนางเกรดเอนะจ๊ะสินค้าเป็นนางเกรดเอ
โอ้ยงานอย่างกับงานวินเทจเลยครับผมตัวนี้ สวยมากเลยนะ โอ้อย่างสวยตัวนี้ก็อย่างสวยเลยนะครับ โอ้ดูมัน ไปขายช่วงหนาวก็ได้นะช่วงหนาวก็ได้นะครับผมขายได้ตลอดนะช่วงหนาวเวลาเขาใส่เวลาไปเที่ยวนะครับใส่รูปสีมันจะขึ้นนะเวลาเขาไปถ่ายรูปนะลูกค้าก็มีหลากหลายนะ โอ้แล้วงานอย่างสวยนะครับผมโอ้โหดู ยังไม่จบนะดู เนี่ยไปย้อนดูตั้งแต่ตัวแรกได้นะไปย้อนดูตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผมมาพื้นๆมีไหมไม่มีนะจัดเต็มมาทุกตัวนะจัดเต็มมาทุกตัวนะครับผมงานพื้นไม่มีนะโอ้โหแล้วตัวนี้ โอ้อย่างหล่อ อย่างหล่อครับอย่างหล่อบอกแค่นั้นเลยอย่างหล่อโอ้โหดู โอ้โห โอ้พี่ดูพี่ซันต้าครับผมโอ้โหโคตรหล่อเลยครับผม โอ้ดูงานโอ้โหแบบงานมือก็มานะพวกงานพวกนี้โอ้โหแบบ ไม่ใช่ Merry Christmas เลยนะงานพวกนี้งาน rare item นะผมบอกให้เป็นงานวินเทจนะไปแยกขายได้เลยนะหลงเข้ามาด้วยนะพวกนี้จะไปอยู่ในงานวินเทจหมดเลยนะ
คุณหมายรับใช่ไหมคะได้ค่ะเดี๋ยวเสร็จ
โอ้ยอย่างสวยอย่างสวย
จบไว้เดี๋ยวเราทัก inbox ไปนะคะ
โอ้ดูไม่จบนะ อย่างสวยนะโอ้
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยแล้วดูลายมาโอ้ยจัดเต็มทุกตัวงานเบอร์หนึ่งงานเกรดเอเป็นแบบนี้นี่เองครับผมป้ายโนเบิลนะ โอ้โห ป้ายโนเบิลมาอีกแล้วครับผมลั่นมาอีกแล้วนะลั่นสวยๆมาแบบนี้อีกแล้วนะโอ้สินค้า rare item มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะ จัดเต็มทุกตัวครับทุกตัวไม่มีที่ว่าสีพื้นไม่มีนะมาซานตาคลอสนิดหน่อยนะมาต้นคริสต์มาสนิดหน่อยไม่มีนะ
เสื้อจิฮัจิคัตตอน
โอ้โหดูมาจัดเต็มเลยนะโอ้โหดูป้ายห้อยมาเลย อะไรจะขนาดนี้พี่ซานต้าครับเขามาเต็มเสื้อเลยครับผมโอ้โหดู มาอีกมายังไม่จบโอ้โหเสื้อกั๊กนี่โอ้โหเอาไปขายแยกขายเป็นงาน rare item ได้นะ โอ้ย ผมบอกให้ขายช่วงหน้าหนาวสบายเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องช่วงคริสต์มาสนะครับผมโอ้โหจัดเต็มทุกตัวเลยนะผมบอกให้นะ จัดเต็มทุกตัวเลยนะโอ้โหดูแล้วโอ้โหแต่ละตัวนะดูแต่ละตัวนะตัวจริงสดกว่าใหม่กว่านะ แล้วถ้าเห็นในกล้องนะเพจไปนิดยังว่าสวยนะผมบอกให้ตัวจริงเนี่ยสวยขึ้นอีกนะ
โอ้ โอ้มาเลยกระสอบนี่นี่แต่ลูกค้ารับเร็วน้องอย่างสวยเลย
โอ้อย่างสวยนะครับผม จัดเต็มนะจัดเต็มทุกอลูรูขุมขนนะไม่มีสีพงสีพื้นต้นคริสต์มาสต้นเดียวเล็กๆไม่มีนะมุมไหนไม่มีนะผมจะบอกให้นะลองเข้ามาดูได้นะ
ซองใหญ่ไหม
ดูจัดเต็มทุกตัวนะ
อ๋อหนู ทั้งหมด 3,980
โอ้โหดูครับเป็นสินค้า rare item อีกแล้วนะผมจะบอกให้นะสินค้าที่ลั่นมาอีกแล้วนะครับผมดูจะเต็มทุกตัวนะครับผม
ค่ะ 411
โอ้เป็นแบบ สีพงสีพื้นไม่มีนะเป็นสินค้าเกรด A เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเบอร์หนึ่งเกรด A เป็นแบบนี้นะ ทุกตัวนะเป็นแบบนี้หมดเลยนะเห็นปะโอ้โหแบบอย่างสวยนะครับผมโอ้โหดู แล้วจัดมาโอ้โหตายแล้วนี่คัดมาอย่างดีเลยนะในกระสอบหมายความว่าเขาจัดงานบริษัททางโรงงานบริษัทต่างประเทศเนี่ยก็จัดเกรดเบอร์หนึ่งได้คุณภาพมากนะครับผม นี่ครับเห็นป่ะเห็นป่ะโอ้โหอย่างสวยนะครับผม เห็นป่ะโอ้โหอะไรขนาดนี้นะ โอ้ดูยังไม่จบนะ ไปย้อนดูคลิปตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับผมว่ามันจะเต็มไหมนะครับผมงานคริสต์มาสนะ แล้วดูตัวนี้โอ้โหอย่างเท่มาอีกแล้ว โอ้โหพี่ปักมาเลยนะจ๊ะพี่ปักมาเลย สวยมากเลยนะโอ้โหยังไม่จบนะคริสต์มาสยังไม่จบนะคะ โอ้โหอย่างสวยนะดูครับผมโอ้โหกระสอบเท่าไหร่ 2,990 บาทมีที่ไหนครับผมคริสต์มาสนะคริสต์มาสเบอร์ธรรมดานะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะ 3,000 ถึง 4,000 นะแต่ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะแล้วย้อนไปดูตั้งแต่ตัวแรกเลยนะย้อนไปดูตัวแรกเลยนะ งานจัดเต็มทุกตัวเลยนะครับผมงานจัดเต็มทุกตัวเลยนะ งานสีพื้นไม่มีนะงานพื้นไม่มีนะแล้วดูงานแบบนี้โอ้โหงานแบบงานมือก็มานะงานวินเทจแบบเป็นงาน rare item ก็มีนะแล้วจัดเต็มให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ดูแต่ละตัวนะ ไม่มีพื้นนะครับผมไม่มีพื้นนะ โอ้โหแบบ ทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนะทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนะผมจะบอกให้นะตัวนี้มีโอ้ตัวนี้ก็มีครับข้างหน้าเป็นเหลื่อมนะ เราดู โอ้โหงานลงงานเหลื่อมซานตาคลอสมาหมดนะครับผม โอ้ ผิดคาดนะครับผมเพิ่งเคยเห็นนะผมเพิ่งเปิดให้ดูนะผมไม่เคยเห็นลูกค้ารีวิวให้ดูเลยนะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปแล้วก็ขายแล้วก็มาสั่งซ้ำนะครับผม แล้วก็ลูกค้าที่เขาสนใจนะเขาอยากให้รีวิวให้ดูนะครับผมเนี่ยครับผมรีวิวให้ดูแล้วนะมาย้อนดูทีหลังได้นะย้อน
คุณแมนเดี๋ยวเราทัก inbox ไปนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ นี่เห็นป่ะโอ้โหงานพวกนี้เป็นงานมือนะงานมือนะครับผมไป rare item นะเอาไปขายได้แยกอีกทีนะครับผมเป็นงานวินเทจอีกทีก็ได้นะขายช่วงหน้าหนาวได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องขายช่วงคริสต์มาสอย่างเดียวนะขายช่วงหน้าหนาวได้เลยนะครับผมเวลาเขาไปเที่ยวนะครับผมสีพวกนี้มันจะขึ้นนะครับผมสีพวกนี้มันจะขึ้นนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
เห็นป่ะโอ้โหมัน
นั่นมันเป็นเกงนอน
จัดเต็มจริงๆครับผมโอ้โห โอ้โหสนุปปี้มาแบบนี้2ตัวนะอย่างสวยเลยนะ น่าจะมา2ตัวนะไม่ใช่ตัวเดิมนะโอ้โหดูแล้วแต่ละตัวเป็นโอ้โหงาน rare item หมดเลยนะ สวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะ โอ้โหดู ครับผมย้ำกันอีกทีนะครับผมกระสอบนี้นะเป็น Merry Christmas ครับผมใกล้คริสต์มาสนะคริสต์มาสสเวตเตอร์นะครับผมน้ำหนัก 45 กิโลนะครับผมราคา 2,990 ฟังไม่ผิดนะครับ 2,990 นะครับไม่ใช่ 3,990 นะเบอร์1เกรด A นะครับผมย้อนไปดูตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะครับผมว่ามันออกยังไงครับแต่ละตัวจัดเต็มหมดนะครับผมออกมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับรายนี้นะครับผม